ครับผม ตอนนี้อยู่สถานีอะไรนะเมื่อกี้ เห็นแดดไหม แต่ไม่ช่วยอะไรเลยครับผม นี่คือฟูจิครับผม สั่งซูชิสักเซตครับฟูจิ อุด้งเนื้อที่หนึ่งครับ คนละฟูจิแล้ว นี่คือฟูจิซันครับผม เราสามารถเห็นได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนอีก เดี๋ยวผมจะซูมให้ครับ โอเค เดี๋ยวไปข้างบนกัน แล้วค่อย มาว่ากันใหม่ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก 400 กว่าขั้นครับผม เห็นฟูจิไหมครับ อยู่ด้านหลังผมเองครับ แต่ตอนนี้ที่ผมจะขึ้นไป เจดีย์แดง นะฮะ ฟูจิซัน ถึงแล้วครับเจดีย์แดง เหนื่อย แต่คุ้มนะ เย่ๆอยู่นี่เลย
楽しいことならいっぱい、夢見ることなら目いっぱい、今すぐおしゃれに着替えて友達探しに行こうよ。青空に続く坂道。